สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทก็มีคลิปวิดีโอมาฝากสาวๆกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปที่แพทนำมาฝากในวันนี้ก็จะเป็นคลิป What's in my bag นะคะเวอร์ชันว่าพกอะไรไปเรียนมหาลัยบ้างนะคะ ก็มากนะคะนี้เป็นของ Mori Bag นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าที่แบบสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คือตอนแรกก็แบบตอนนี้จะไปเรียนแล้วนะแต่ว่าจำได้ว่าแบบมีคน request คลิปนี้กันแบบเยอะมากๆเลยนะคะแล้วพอดีว่าพอมีเวลาอยู่นะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้สาวๆได้ชมกันนะคะ ก็กระเป๋าที่แพทใช้เวลาไปเรียนเนี่ยแพทเปลี่ยนบ่อยมากๆเลยนะคะ บางวันเรียน 5 วันกระเป๋า 5 ใบก็มีนะคะ เคยมีมาก่อนคือแบบเป็นคนที่เปลี่ยนกระเป๋าบ่อยเพราะแบบไม่รู้ดีอยากใช้หลายๆใบสลับกันแล้วซื้อมาแล้วก็จะใช้ให้มันครบทุกใบใช่ไหมแต่ว่าวันนี้แพทเลือกใช้ก็เป็นถุงผ้านะคะเพราะวันนี้เรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นถ้าเกิดใช้กระเป๋าแบบใบเล็กๆหรือว่าแบบเน้นแบบแฟชั่นอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะถือของลำบากนิดนึงเพราะวันนี้ของเยอะมากๆด้วยนะคะแล้วก็หนักมากมาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะเริ่มจากของชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะของชิ้นใหญ่อันนี้ เป็นแฟ้มนะที่แพทใส่แล็ปท็อปนะคะแล้วก็พวกชีตพวกสมุดโน้ตเวลาเรียนนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้คือจะแบบเปิดให้ดูทุกอย่างเลยว่าแบบมีอะไรบ้างนะอยาก โชว์อันนี้มากเลยเป็นเคสแล็ปท็อปที่แบบสีสวยมากมันเป็นสี rose quartz แล้วแบบดูมันมีความแบบเข้ากับเล็บแล้วแบบคือมันสวยอะมันน่ารักมากมันเป็นสีที่แบบชมพูพาสเทลสวยมากนะคะแพทใช้โน้ตบุ๊กนะแพทใช้ MacBook Pro นะคะก็อยากจะโชว์อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนเห็นความแบบฟรุ้งฟริ้งของแพทมากเลยอะแพทเป็นคนที่แบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากๆดูคีย์บอร์ดคือมีความแบบสีสันสดใสมากนะคะเป็นนอกเหนือจากโน้ตบุ๊กนะคะก็จะมีพวกชีทเรียนนะคะวันนี้เรียน2วิชาก็มี2แฟ้มย่อยอยู่ในแฟ้มใหญ่นะคะก็เป็นประมาณนี้อันนี้น่ารักอันนี้เป็นลีลาคุมะนะคะซื้อมาจากญี่ปุ่นส่วนอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนี้เป็นลายไก่นะคะซื้อมาจากเกาหลีคือแบบน่ารักมากมันเป็นแบบเนี่ยไก่มีแบบหลายตัวมากน่ารักชอบด้านหน้านะคะก็จะเป็นของที่แบบจุกจิกเล็กน้อยนะก็จะมีหูฟังนะคะ อยู่ในนี้ด้วยนี่หูฟังนะคะเผื่อแบบฟังเพลงใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้นะคะเป็น power bank ที่พัดใช้มาตลอดเลยน่าจะเคยเห็นในแบบ What's in my bag อันอื่นๆแล้วคือแบบใช้มาแบบนานมากหลายปีมากก็ยังไม่เสียแล้วมันก็เป็นอะไรที่ใช้ดีมากนะคะของ Panasonic หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นซากพวกลูกอมนะคะที่กินไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งนะคะสำหรับแฟ้มที่แพทใช้ก็จะเป็น Sanrio แบบนี้ซึ่งแพทเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้ใช้แฟ้ม Sanrio เพราะว่าแบบเดินไปทางไหนก็เห็นทุกคนใช้แฟ้ม Sanrio แล้วมันเป็นแฟ้มที่แบบน่ารักมากเลยอะสีชมพูอีกแล้วเพราะเป็นมนุษย์สีชมพูแล้วก็เป็นลาย Little Twin Star นะคะคือแบบมีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากๆเรามาดูในกระเป๋ากันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างคือแบบอยากจะให้ดูว่าของเยอะมากเลยอะไม่รู้เห็นหรือเปล่ามีของกินด้วยหยิบอะไรได้พูดเลยนะแบบไม่เรียงตามอะไรทางนั้นนะคะก็มีน้ำ1ขวดนะคะคือปกติพัดจะพกน้ำแบบขวดเล็กๆไปเรียนนะคะก็ อันนี้เป็นของเพอร่าคือเวลาซื้อซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆเลย แล้วก็แต่ละวันก็จะหยิบใส่กระเป๋าเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโอริโอด้วยเผื่อหิวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็หยิบแบบติดกระเป๋าไป คือแบบเป็นคนชอบกินโอริโอมากนะคะ ก็เลยใส่ไปด้วย สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็มีสายแล้วก็มีหัวปลั๊กมาเพื่อไปใช้ไฟที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ห้องเรานะคะหอมนะคะ อันนี้พกตั้งนานแล้วแล้วก็ลืมเอาออกก็ว่าทำไมกระเป๋ามันหนักๆนะ อันนี้เป็น Victoria's Secret Oh So Sexy นะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นที่แพทชอบมากๆนะคะ แล้วมันก็หอมมากๆเลยนะอันนี้แพทใช้เป็นแบบตัวที่เป็น body mist เพราะฉะนั้นมันติดไม่ค่อยทนค่ะ ก็จะมักแบบพกติดกระเป๋าไปด้วยนะ มีกุญแจห้องนะคะ แล้วก็คีย์การ์ดกระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าตังค์แพทใช้เป็นใบนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ ก็ด้านในจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นแบบกระเป๋าตังค์ทั่วไปนะคะ ก็จะมีบัตร อันนี้เป็นบัตร Rabbit แล้วก็บัตร ATM นะคะ มีตังค์นิดเดียวนะคะ แล้วก็ มีบัตรสมาชิกพวกแบบ Watsons Boots EVEANDBOY อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแต่ร้านเครื่องสำอางนะ แล้วก็มีบัตรสะสมแต้มต่างๆ ก็จะอยู่ในช่องนี้นะคะ ส่วนตังก็จะอยู่ในอันนี้นะ แล้วก็มีที่ใส่เหรียญนะคะ ส่วนช่องนี้เป็นช่องที่แบบไม่ได้เคลียร์มานานมากอะมันเป็นช่องใส่ใบเสร็จ ที่ เยอะมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรนักหนา ดูความใบเสร็จทุกอย่างนะคะ คือแบบเยอะมาก เดี๋ยวต้องทิ้งแล้วนะ ช่องข้างหน้าตรงนี้เป็นช่องที่พัดใส่บัตรประชาชนกับบัตร Student ID นะคะ บัตรนักศึกษานั่นเองนะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไปเข้าค่ายมาพี่เขาก็เลยแบบเอาไปเก็บไว้ก่อน แต่เขายังไม่ได้คืนนะ ก็เลยแบบตอนนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะคะ แล้วก็มีกล่องดินสอนะคะ กล่องดินสออันนี้แพทก็ใช้เป็นของ Sanrio เหมือนกันนะคะ เป็นกล่องดินสอแบบง่ายๆแบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้เป็นลาย cinnamon นะคะ สีฟ้าน่ารักมาก คือกล่องดินสอแพทอะมันไม่ใช่แค่กล่องดินสอ มันเหมือนแบบเป็นกระเป๋ายังชีพเลยนะ มันมีทุกอย่าง อย่างแรกคือยาดมนะคะ ยาดมบางทีเวลาเราเรียนใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจัง แล้วเราก็ไม่เข้าใจ แล้วเราก็ต้องเอายาดมขึ้นมาดมนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นลม ไม่ใช่นะ คือแบบไม่รู้ดิ พกติดไว้เผื่อแบบบางทีอยากดมก็หยิบขึ้นมาดมนะ แล้วก็มีลิปมันด้วยนะคะ มี Nivea Fruity Shine แบบสตรอเบอรี่อ่ะ เป็นสูตรสตรอเบอรี่คือแบบใช้โอเคมาก แล้วก็ชอบกลิ่นหอมมาก ก็มีลิปด้วยนะคะ คือแบบเป็นกระเป๋ายังชีพจริงๆ นี่เท่าที่หยิบมา 2-3 อย่างนี่ยังไม่มีดินสอเลยนะ มีลิปของ Etude นะคะ Apricot Stick คือแพทชอบพกพวกลิปพวกอะไรพวกเนี้ยไว้ในกล่องดินสอค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาเรานั่งเรียนอยู่ใช่ไหม เราก็แบบขี้เกียจหยิบกระเป๋าเครื่องสำอางขึ้นมา แล้วเราก็ใส่ไว้ในกล่องดินสอเลย เพราะว่าเวลาเราเรียนกล่องดินสอก็วางอยู่ข้างหน้า เราจะใช้อะไรก็หยิบได้เลย ก็เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบพวกลิปมันแบบยาดมอะไรเงี้ยอยู่ในกล่องดินสอด้วยนะ แล้วก็เป็นลิปที่แบบสีที่แบบทาง่ายๆ ไม่ต้องดูกระจกก็ทาได้ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นของ Etude ซึ่งมันเป็นลิปมันมีสี ก็ทาไปเลย คือแบบไม่ต้องมีกระจก บางทีเรียนอยู่รู้สึกปากแห้งอะไรเงี้ย ก็หยิบอันนี้ขึ้นมาทาได้นะคะ แล้วมันก็จะเพิ่มความสดใสสีสันให้กับปาก แล้วก็ทำให้ปากเราไม่แห้งด้วย ก็มี Strepsils ด้วยนะคะ ตอนนั้นไม่สบาย เอามาใส่ไว้ในนี้แล้วก็ยังไม่ได้เอาออกเลย แล้วก็มีน้ำหอมอีกอันนึง ซึ่งใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ เป็นน้ำหอมที่แบบตอนนั้นรู้สึกว่าตัวกลิ่นไม่ค่อยดีก็เลยเข้าเซเว่นแล้วก็ซื้อมานะคะ เป็นแบบ อะไรอะเซ็กซี่อะไรสักอย่างราคาแบบ49 บาท แล้วคือแบบกลิ่นโอเคแล้วแบบติดทนนานมากนะคะ หัวเขาจะเป็นแบบ roller แบบเนี้ย นอกจากนั้นก็น่าจะเป็นดินสอ สีไฮไลท์อะไรต่างๆ แบบอุปกรณ์การเรียนเหมือนคนอื่นเขาบ้างแล้วนะคะ ก็แบบของที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเราก็พูดไปหมดแล้วนะ ก็จะมีแบบเนี่ย My Color มีปากกา มีดินสอ ไม้บรรทัด อะไรอย่างเงี้ยแบบทั่วไปนะอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะรอคอยกระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ซึ่งแพทพก ลิปเยอะมาก คือปกติก็จะแบบทาสีไหนก็จะใส่เข้าไปใช่ป่ะ แล้วมักจะลืมเอาออกตลอด แล้วมันก็แบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ายังชีพอีกอันหนึ่งของแพทเหมือนกันนะ เพราะจะมีพวกทิชชู่นะคะไว้ในนี้ก็จะมีทิชชู่แบบแห้งนะคะ กับทิชชู่เปียก ไว้ในนี้นะคะ บางทีเรากินอะไรแล้วแบบมือเลอะหรือว่าเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะพกไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นยาดมอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นยี่ห้อเปปเปอร์มินต์ใช่ไหมอันนี้เรามีโป๊ยเซียนด้วยค่ะ นี่เรามียาดมทุกยี่ห้อนะคะ ก็จะพกติดไว้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบชอบพกอะไรแบบเนี้ย หอม จะมีเป็นพลาสเตอร์นะคะนี้เป็นพลาสเตอร์ไว้แบบปิดแผลหรือว่าบางทีรองเท้ากัดอะไรเงี้ยก็ติดไว้นะคะ เป็นของ Tensoplast ที่เป็นพลาสเตอร์แบบผ้านะ แล้วเราก็มีน้ำหอมอีกแล้วค่ะ คือแบบเป็นมนุษย์ที่พกน้ำหอมเยอะมาก โดยที่ไม่รู้ตัวว่าแบบตัวเองพกอยู่อ่ะ อันนี้เป็น Q Press Juliet Rose Perfume นะคะ เป็นไซส์มินิซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกัน 49 บาทนะคะ คือซื้อไซส์เล็กเพราะแบบมันพกง่ายไง ก็เลยแบบซื้อมา อันนี้ก็หอมนะ ใช้ไปแบบครึ่งหนึ่งแล้ว คือแบบเป็นคนที่พกน้ำหอมเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยฉีด ไม่เคยเติมระหว่างวันเลย คือพกไว้แล้วแบบอุ่นใจว่าแบบอย่างน้อยเราก็มีอ่ะ ก็มีเป็นเครื่องสำอางนะคะ เราก็พกแป้งไว้ด้วยเผื่อแบบหน้าเราพังขึ้นมาหรือว่าแบบหน้าหลุดลอกระหว่างวันอะไรเงี้ย เป็นแป้งของเจ้านางที่แพทชอบใช้นะคะ มากๆเลย นี่แพทใช้เบอร์1นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ คือเป็นมนุษย์ที่แบบไม่ค่อยเติม ถ้าเกิดหน้าจะหลุดอะไรก็แบบปล่อยมันไปก็ซับหน้าไป แต่พกไว้อุ่นใจนะคะ เพราะเคยมีประสบการณ์ต้องแบบลบเครื่องสำอางแล้วแบบไม่มีแป้งก็เลยแบบพกตั้งแต่นั้นมา แล้วก็แบบปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเกิดหน้าแบบไม่ได้แย่จริงๆนะถึงในส่วนของลิปกันบ้างนะคะ ลิปเป็นสิ่งที่หนักกระเป๋ามากแล้วมีเยอะมาก เพราะว่าใส่เข้าไปเรื่อยๆแล้วแบบลืมหยิบออกเลยรู้สึกว่าหัวตัวเองเหมือนสิงโตมากเลยอะวันเนี้ยแบบมีหลายแท่งมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ดูลิปสิ ดูลิปในมือฉันสิว่าฉันพกอะไรไปเรียนบ้าง คือแบบลิปเยอะมากจริงๆอะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่าพกอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากอันแรกอันนี้เป็นของ Intuit ซึ่งแพทชอบมากมันเป็น liquid lipstick ที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็ส่งมาให้รีวิว ก็ยอมรับเลยว่าเป็นสปอนเซอร์วิดีโอนะคะ แล้วแบบพอได้ลองใช้ก็ติดใจมากนะคะ แล้วก็ใช้ตลอดเลย คือแบบตั้งแต่ได้มาก็แบบใช้ตลอดอะชอบมากคือ2สีนี้คือเบอร์1กับเบอร์5มันเป็นนูดแบบนูดสวยอะนูดที่แบบดูดีนะคะ ดูดีมีสกุลทาแล้วแบบโอเคแล้วเนื้อดีมาก เนื้อมันไม่แห้งมาก แล้วแบบเนื้อมันค่อนข้าง creamy อะคือแบบไม่รู้ดิชอบ texture เนื้อแบบนี้มากนะคะ ราคาก็ไม่แพง 199 อยากให้ทุกคนไปซื้อมาใช้นะคะ มันเป็นลิปที่แบบดีงามพระราม8มากจริงๆ ของเมลินดาที่เพิ่งติด favorite ไปอ่ะเป็น The Classic Silky Matte Lip Baton นะคะแพทใช้สี Hollywood เบอร์ 03 เป็นสีที่สวยมาก จะเป็นสีออกแดงๆ ก็จะมีเป็นอันนี้ของ 3CE Style Nanda มี 2 อันนะคะ ที่แบบชอบใช้มากๆเลยทั้งคู่ นี่ก็จะมีของ แบบรุ่นธรรมดานะคะ รุ่นที่แบบ ไม่ใช่ Lily May Mac นะ เป็นรุ่น Original อันนี้เป็นรุ่นสี Glass Red นะคะ เบอร์ 403 คือมันเป็นสีที่สวยมาก แพทใช้จนแบบเนี่ยหมดไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ คือแบบชอบมาก มันทาแล้วแบบสวยอะทาแล้วดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ก็ติดเป็น favorite เหมือนกัน นี่เป็นของ Lily May Mac นะคะ สี Hold On 119 จะเป็นนูดแบบนูดส้มๆหน่อย ชมพูชมพูส้มๆนะคะ สวยเหมือนกันตัวนี้ แล้วสองตัวสุดท้ายนะคะ มีของ Laneige อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน คือมันเป็นสีแดง กับสีนูดซึ่งทาแล้วแบบสวยมากอะ่ะ อันนี้ก็ชอบใช้ใช้บ่อยมากเหมือนกัน รุ่น Limited นะคะของช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา คือแบบสีสวยมากแล้วก็ชอบมากนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนี้เป็นสีที่แบบกันตายสุดๆ คือแต่งหน้าอะไรก็ทาได้ โดยที่เราไม่ต้องคิดเลย เป็นของ Bobbi Brown สี Uber Pink เบอร์ 31 นะคะ เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเนี้ย สีชมพูกุหลาบกุหลาบ คือแบบสวยแล้วก็เนื้อดีมากนะคะ แล้วนะคะสำหรับกระเป๋าเครื่องสำอางคือไม่พกอะไรเลยนอกจากลิปสติก ซึ่งแบบมีเยอะมากแล้วก็ต้องเคลียร์ในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนกระเป๋าที่แพทใช้เป็นของ 13 Months นะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีที่เขาส่งมาให้แพทใช้นะ แล้วก็แบบชอบกระเป๋ามาก คือมันมีความชมพูฟรุ้งฟริ้งนะคะ ก็เลยเอามาใช้นะแล้วก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกระเป๋า What's in my bag ของแพทเวอร์ชันพกอะไรไปเรียนมหาลัยบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ตามที่แบบทุกคนขอกันมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ตามช่องทางต่างๆ ได้ตามโซเชียลมีเดียแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ